สวัสดีนะครับแฟนๆผมทุกคนนะครับก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับเกม Pokemon Heart Gold นะครับ Extreme Randomizer Nuzlocke นะครับ เอาละ หลังจากนี้นะฮะเราจะมุ่งขึ้นไปด้านบนครับของเมือง Golden Rod City นะครับไป ไปกันเลย มาไหนๆก็ได้เออจักรยานแล้วนะฮะมาใช้คุ้มกันหน่อยนะครับนี่ สุดยอดจักรยาน เอาละขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ อืม เอ้ยตรงนี้มันให้ไอเทมอะไรปะ อ๋อ ส่งจดหมายเหรอ ได้ได้ได้ที่ถนนหมายเลขสามสิบเอ็ด ได้ได้ได้เอามาดิมา อ้าวปาร์ตี้เต็ม เอางี้เดี๋ยวว่างๆค่อยมาส่งแล้วกัน เดี๋ยวเพราะตอนนี้มันเต็มไง โอเคอ่ะออกมาที่ถนนหมายเลขสามสิบห้ามาแล้วจ้ามาเทรนเนอร์คนแรกครับ มาดูกันว่าเจอกับโปเกมอนประเภทยังไงนะฮะ อ่ะมีตัวเดียวครับ มา เจอกับน็อปหน่อยมันแรงเปล่าหรือว่าพืช มาร์คพันครับเอ้ยไม่เข้าเว้ยเราเป็นพิษกับพลังจิตนะ นี่นะเอ็กซิเซอร์ไปเลยครับ ฮะไม่เข้างั้นเหรอ อะไรวะไฟปะวะ ไฟปะวะ ต้องลองดูอ่ะเอาตาสุก้าดูครับ ไม่แน่ยิงหมึกเข้าไปครับ ยังครับยังเข้าเท่าเดียวครับ Poison Tail ก็ยังไม่เข้าเหมือนกันนี่คริแล้วเหรอ ผมว่าผมต้องใส่ท่าเพิ่มให้กับน็อปแล้ว ถ้ามันยังดูน้อยไปอ่ะอ่ะของ attack ครับ อ๋อเป็นผีครับใช้ท่า normal ตีไม่ได้ Wake up Slap ครับ อืม เอางี้เราจะพยายาม X-Scissor ไปเรื่อยๆนะครับเผื่อจะมีโอกาสติดคริบ้าง ขี้เกียจเปลี่ยนตัว เออ ผมว่าต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ <laughs> มันลดนิดนึงยังวะ Nature Power ครับออก Earthquake ชิบหาย เดี๋ยวนะ น็อปนายพลังป้องกันสูงมากมันต้องรับได้สินะ ยืนไว้แม้จะแพ้คุณสองโอ้ นิดเดียวเองอะ โอ้น็อปเยี่ยมมากเลยอะ น็อปนี่ต้องเก่งแน่ๆเลยในอนาคต อ่ะงั้นเปลี่ยนตัวนะครับเป็นผีแล้วใช่ไหมเนี่ย เอ่องั้นเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นเคสนะครับ อ่ะกลับมา มาไม่โพนิต้า มาร์คพันครับโอ้ตายตายตายเฮ้ย เออ defense เราสูงนี่หว่านี่เคส defense สูงพอๆกันกับ น็อปเลยเนี่ยอ่ะแต่ถ้ามือตีนะครับ มาร์คพันความแรงรู้สึกจะสี่สิบมั้ง นี่เนี่ยไฮไฟหน่อย เรียบร้อยครับคลีด้วย เอาแบ่งกันคนละหนึ่งร้อย ง่ายๆง่ายๆเอาล่ะแถวนี้มีกี่คนกันแน่ มีหนึ่งคนข้างล่าง อ่า อ้าว double battle เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเอาคู่นี้แหละลงไปน็อปกับคาชินะมา มาคู่กับ girlfriend กันเหรอสำหรับเรานั้นไม่จำเป็น อะไรอ่ะเอามาคนเดียวอ่ะเอ้า ไม่มาเป็น double เหรอ ส่งแก๊กกูลงมาครับ ฮะโหแม่งส่ง item อีก อ่ะออกตักซูก้าครับ อืม เฮ้ย แรงอยู่ รถจูจิเป็นมันต้องน้อยแน่ๆเลยรถเยอะขนาดนี้ Aurora Beam ครับไม่เป็นไรครับแค่ Aurora Beam เองไม่แพ้ธาตุ ไอ้นี่เป็นผีป่ะวะเนี่ยลองคอร์แท็กดูดิ ไม่ได้ครับแม่งเป็นผี ที่นี่มันอะไรกันวะเนี่ย Dragon Claw อ่า มีท่ามังกรด้วยอ่ะ แถวนี้เป็นผีหมดเลยเหรอเนี่ย งั้นเราจะได้แบบว่า เปลี่ยนตัว lead ข้างหน้าเอา อืม อ่าได้มาสองร้อยครับเอ้ยยังไม่ up อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง up จะยี่สิบแล้ว ชิงชิงโอ้ชัดเจนครับ ไฟผี เราจำได้เจอกันในยิมจำได้ไหมชิงชิง เอาไปเลยครับเอ้ยเอากด กด A รัวเลย อืม ครับสกินอัลควาเทลครับ ท่ามันโคตรป่วนเลย มันปั่นป่วนไปหมดแล้วเนี่ย อะไรมันของจริงของปลอมบ้างวะเนี่ยอ่ะออกตาสุก้าครับ โดนแน่นอนครับคูณสองไม่ เป็นไง เรียบร้อยครับ เอาละยี่สิบแล้ว เย้สองร้อยนอตเนาะ เย่ดู stat นะดูดิ เอช พี กับ Defense เพิ่มสูงมากอะโอ้ Attack สิบสองอะไอซิเซอร์คงเข้าอะ แล้วไม่ใช่แท็กแค่ยี่สิบแปดเอง อ่ะแล้ว Girlfriend อยู่ข้างๆนึกว่าจะ double เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนนะฮะ แถวนี้น่าจะมีผีเยอะ อืม ช่วงนี้มันเฮี้ยนนะมันเฮี้ยนมากเอาไปเป็นเคสนะฮะเอ้ย สวิต โอเค รู้สึกว่าการเก็บเลเวลให้มันประมาณสักสิบแปดขึ้นนี่ ทุกอย่าง easy หมดเลยเนี่ยจะตีเตออะไรนี่แบบสบายปะทะได้หมด อะไรอ่ะ แคทเนีย ไอ้นี่ผีแน่ๆผมว่ามันต้องเป็นผีอ่ะหายไฟหน่อย อ้าวไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ผีว่ะ Aurora Beam ครับโอ้ชิบหายละ เป็นหินด้วยเรา เอ้ยโอ้ยนั่นคลีเหรอสบายสบายอ่ะมาบอมดูครับ นี่ระเบิดโคลน เรียบร้อยโอ้แรงมากอะเคส สามร้อยครับ เยส อี พี เยอะมากเลยอ่ะยี่สิบเอ็ดครับ ดู stat กันก็สามสิบห้านะแต่ว่าท่ามันแรงมาก หรือฝั่งนู้นอาจจะบางบางด้านการเวทก็ได้ โอเคมาเรายังไม่รู้ว่าไอ้ตะบอมเพชรตัวนั้นมันธาตุอะไรนะเนี่ย อืม มา สามตัวเหรอไหม ชื่อเดียวกันกับหัวหน้ายิมสามเลยนี่หว่าปิ๊ปปี้ครับ เอ้ยไม่ปิ๊ปปี้ผิดฮูลินไม่ใช่ปิ๊ปปี้ อ่ะมัดบอมครับนี่ แรงจริงอะไรจริงอ้าวเสียงนี้ไม่เข้าครับ ไม่โดนดิน ไม่โดนดินพืชปะวะ น่าจะเป็นพืชนะเนี่ย อ่ะไฮไฟดูครับไม่โดนอีกเวรกรรม อืม Seed Bomb ใส่ครับโอ้นี่เมื่อกี้โดนอะควาเทลนี่โดน Seed Bomb ต่อไม่เป็นไรเคสเราถึกมาก ไฮไฟไม่โดน ไอ้บ้า นี่มันแต่ว่าทีมทีนี่คือแบบมันผิวเลยเหรอ ไอ้พวกกองกลมสีชมพู เราต้องล้างโลกนี่นะไฮไฟไฮไฟเรียบร้อยครับ ร้อยเจ็ดแปด อะไรอะนินคาด้าเหรอ อันนี้น่าจะเป็นผีแน่ๆเลยผมว่า เอ้ยไม่ดิ เหล็กปะวะ เคยเจอยิมหนึ่งใช่ไหมอ่ามัดบอมครับ ไม่ใช่ อะไรวะ บอดี้สแลมครับทิ้งตัวลงมาใส่ไปที่ม้า ตัวเองเล็กมากเลยว่ะสมควรแล้วลดแค่หนึ่งอ่ะ อ่ะไฮไฟ ลงไฮไฟก็ไม่เข้า จิกไฟ เปลี่ยนท่าเฉยเลยนะนายอ่ะมัดบอมอีกรอบนึงครับ โอเคเรียบร้อยครับ เมอร์บี้เฮ้ยไอ้นี่มัน เคสนี่นะเคสร่างแรกครับเป็นดิมแมลง ดิมแมลงเหรอ งั้นเปลี่ยนตัวครับอ่าเปลี่ยนเป็นนาคี มาแล้วจ้า นี่ ช่วงกำลังเด็กๆนะฮะสลับเคสนะฮะ ผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะตอนที่เคสมันตามหลังมาเปลี่ยนสีอะ คือมันเท่ดีอะผมชอบ สีชมพูบ้างสีน้ำตาลบ้างสีเขียวบ้าง โอเคพี่ไม้ขอบคุณมากครับ สำหรับเงินและ อี พี เอาละมาต่อกันเลย อ๋อเราก็ว่าโปเกมอนหายไปไหนจักรยานมันเก็บโปเกมอนนี่หว่า อ่ามา โอ้สี่ตัวเลยเหรอ โอ้มันโลภไปไหนวะเนี่ยนูเมลมังกร ทามิยะนั่นเองนะคนนี้มาบอมแม่งเลย เฮ้ยเลเวลสองเองเหรอ ฮะ อ๋อมันเลเวลตามจริงนี่หว่า เอเลคิดเอามามามา เอเลคิดท่าอะไรอ่ะนี่เพิ่งเคยเจอครั้งแรก เลเวลหกอ๋อมัดบอมแม่งเลย อ้าวแพ้ทางว่ะแพ้ดินครับ ไฟฟ้าเหรอหรือไฟ หรือเป็นพิษ มาเลยครับอ่าคราวนี้จะเป็นฝูงเอเลคิดนะฮะเนี่ย มาดูแค่ว่ามันท่าอะไร เออเป็นท่าไฟป่ะเอาคาเทลดูแล้วกัน ไม่ใช่ครับไม่ได้แพ้น้ำ อืมอู้ดักเผาใส่เฮ้ยชิบหายลืมดูเลือดเลยอะ โอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะมาปล่อยรอบหนึ่ง โอ้อควาเจ็ต เอ้ยยืนได้ยืนได้เคสเราถึกอยู่แล้วโอ้ไม่โดนครับ เอาใหม่มาบอลเอาไม่โดนอีกโธ่เอ้ย เอาไม่เป็นไรอีกรอบอีกรอบนึงอืมโดนโดนโดน เคสนี่มีปัญหาเรื่องของสายตาเนี่ย ตีไม่ค่อยจะโดนเลย อืม อะไรอะคาระคาระ เอาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสตายสูงอ่ะเปลี่ยนเป็นคาชินะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยเจอเนี่ย ทูโบน อืม ลอง Leaf Storm ไหม Leaf Storm ดู Steel Wing ครับ ไม่เข้าไม่เข้า อืมนิดหน่อย Leaf Storm ไม่ไปเลย ฮะ Leaf Storm ก็โดนแค่ ศูนย์จุดห้า อ๋อแต่ Leaf Storm แรงมากเลยเนี่ยนี่คือ STAB แล้วก็แรงมากคือคาชินะตอนนี้เปลี่ยนสายเป็นสาย Special Attack ไปแล้ว ได้มาสองร้อยครับโอ้เยอะเยอะเยอะ โอเคหมดแล้ว อ้าวอะไรอ่ะขอเบอร์เหรอ ได้ได้เอาไปเลย ตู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  โอเค อ่ะ ว่าไงเจ้าอ้วน นายเป็นนักเวทสินะ เอ้ยกูไม่เป็นนักเวทเว้ย มาเดี๋ยวฉันจะเป่าไฟให้ดู นะ แอนเหรอฮะ ไอ้นี่มันปลาดูดน้ำนี่นะ ลูมินิออน ฮะ มีตัวเรียกฝนด้วยเหรอเนี่ย เอ้ย โอ้ยกลับกลับกลับมีฝนอย่างนี้น่ากลัว อ่ะเปลี่ยนเป็นนาคีครับ ธาตุอะไรวะ โฟกัสบาร์ครับท่าต่อสู้ครับเป็นแบบเวท ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีแมลงอยู่เฮ้ย อ๋อไม่ใช่เราเป็นน้ำแข็งด้วยนี่หว่า อืม แมกนิจูดครับ เลขห้า โอ้เบาไปเบาไป โอ้นี่เลขห้าออกคลิ โฟกัสบาร์ครับ เขามีแค่ท่าเดียวหรือไม่ แต่เธอหน้าก็ไม่รอดแล้วล่ะ มานาคีจะปิดฉากเอง ตัวเลขฝนตอนนี้เราเห็นมีอยู่ทั้งหมดสองตัวแล้วฮะโอ้โหออกเลขสิบว่ะ มีสองตัวจะมี นี่หนึ่งตัวแล้วก็อะไรอีกตัวนึงนะ ดูแล้วมันจำจำชื่อไม่ค่อยได้แต่มันดูโนเนมมาก มีปะ อีกตัวหนึ่งครับเอ้ยนี่ครับเจ้าของท่าออกตาซูก้า ท่าของน็อปนะฮะ นี่ไอปลาหมึกสีแดง โอ้ไม่เห็นนานมากเลยเนี่ย เหมือนแม่งลาโลกไปแล้วตัวเนี้ย ไม่เคยมีบทบาทในแบบของแท้เลยอะในภาคที่เล่นของจริงอะ Iron Defense ครับเพิ่ม Defense ครับ จริงๆมันไม่มีบทบาทเลยนะ อย่าว่างั้นเลยออกมาครั้งแรกตอน Gen สองใช่ป่ะมันก็ไม่ถูกเอามาใช้แบบเป็นที่นิยมอะไรอย่างนี้ไม่มีเลย น่าสงสารนะฮะเกิดมามีกรรมแท้เอาเวรกรรมไม่ตายนี่เขาอุตส่าห์มีท่า signature ก็ยังไม่มีคนมาสนใจอ่ะ เออ มันเพิ่ม defense เรื่อยๆเลยวะ เอาเลยเพิ่มไปเลย แล้วก็ไม่จุดเรื่อยๆนี่แหละ มันออกเลขต่ำๆวะเนี่ย เฮ้ย โวแท็คเคิลโอ้ ปลาหมึก ไม่ใช่ไฟฟ้าชนมาครับเอ้ย ขำๆโว้ย แหม มีท่า signature ตัวเองตัวขโมยครับเปลี่ยนเป็น signature ของปิกาจูแทน เฮ้ยมันต่ำเรื่อยๆวะมันออกเลขสี่อ่ะ อืม โวแท็คเคิลมาครับ มันจะตีตัวเองตายไหมเนี่ย ยังครับมันยังไม่ตาย เฮ้ยนี่มันออกเลขต่ำๆบ่อยไปไหมเนี่ยอีกรอบหนึ่งครับมาที่จุดเลขเจ็ดเออ โอเคครับเรียบร้อยครับ เนี่ยห้าร้อยแน่สูงสูงสูง ขอบคุณมากเลยคุณแอน เอาละอะไรขอเบอร์ด้วยเหรออ่ะเอาไปเอาไป แม่เป็นคนดังต้องอย่างเงี้ยต้องทำใจ มีแต่คนอยากได้เบอร์เรา เราเป็นนักจิตวิทยาอะไรโจองโจอี้พูดถึงโทรศัพท์นี่มาโทรมาเลยไม่คุยเว้ย อ่าคุณตำรวจครับตอนนั้นยังไม่ตอนคืนยังไม่สู้กันเลยเนี่ย เออใช่มาดูครับว่าถนนเส้นนี้มีตัวอะไรครับมามาดูกัน แต่ว่าเจอคนซะก่อน <laughs> อ่ามามา นี่เขาเป็น Bug Master นะครับคนนี้ นี่เด็กจับมาแล้วอ่ะคนเดียวเขาโจนาธานทรง ฮิปโปโปเตมัสเอ้ยไม่ใช่ฮิปโปโปทัส ฮิปโปโปตัส อ่ามัดบอมแล้วกันเฮ้ยลืมดูเรื่องตัวเองเลยอ่ะเฮ้ยโอกาสตายสูงว่ะเคส skill swap ครับสลับ ability เขาเอา ability อะไรไปนะ แล้วเราได้ ability อะไรมา ไม่รู้เหมือนกันว่ะเปลี่ยนตัวก่อนแล้วกัน อย่างนั้นเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นปู่ฟุแล้วกัน กลับมาเคส ข้างล่างยังเหลือเทรนเนอร์อีกคนหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะอ้อมมาด้านล่าง เอาละเอ็กซ์ตร้าซิซี่หน่อย ไม่ฮิปโปโยกเยก วาบ เฮ้ยไม่ตายว่ะ โบลัสครับแน่ ธาตุดิน มันเอากระดูกมาจากไหนวะอ่ะเตือนเตือนแกไม่ใช่กะละกะละเว้ย อ้าวแพ้ต่อสู้ครับ ธาตุหินหรือเปล่านะ โอเคเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนลีดก่อนนะฮะ เราจะเอา เดี๋ยวผมเอานาคีขึ้นแล้วกัน นาคี เริ่มรู้สึกว่าจะเลเวลต่ำกว่าใครๆแล้วเนี่ย เอ้ยคาชนะดิเออเอาเอาชนะขึ้นก่อนคาชนะสิบแปดอยู่ มาปัน อ่าครับเจอมอนครับเจอกับตัว เฮ้ย นี่มันเบาทอยนี่นา เบาทอยเลเวลสิบสองครับ ไม่มีเพศ อืม เฮ้ยมาแปลกว่ะ อ่ะมาครับ รอบนี้นะฮะเราจะเปลี่ยนเป็นโนไมแซดนะครับตอนนี้เคสค่อนข้างจะไม่มีงานกับการจับมอนแล้วนะครับเพราะว่าโนไมแซดมีท่าสปอร์ครับ Stealth Rock ครับเอาวางหิน อ่ะสปอร์ครับ นี่หลับแน่นอนครับสปอร์เป็นท่าพืชครับติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับในการหลับ ซึ่งมันดีกว่าถ้าหา Sleep Powder Hypnosis นะครับ อืมมันแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง อ่างั้นจับเลยแล้วกันนะฮะ โปเกบอลไป ได้หรือไม่หนึ่ง สอง สาม ง่ายๆครับได้มาแล้วครับ เอาแล้วครับ ชื่อของนายมาแล้ว โอเคตัวนี้ผมนึกถึง โอ้ธาตุหินครับ เคดอ อ่าตั้งชื่อครับอ่าตรงนี้นะครับผมจะตั้งชื่อกันมันว่าพูชีนะฮะ โอ้มันเติมไว้ผูกข้างหลังไม่ได้อะช่างมัน โอเคอ้าวเป็นการแม่งเข้ากล่องเดทไปเฉยเลย <laughs> ยังไม่ตายนะยังไม่ตาย <laughs> แม่งเข้ากล่องเดทเฉยเลย อ่ามาดู item ครับได้อะไรเอ่ย magnet อืม ได้แม่เหล็กมา อ่าลงมาด้านล่างนะครับ อ่ามาดูครับถ้าเกิดเราไม่เจอเจ้าคูชีจะเจอตัวอะไรครับ ฮึ บาบอส อันนี้อะไรวะ อันนี้ธาตุอะไรอ่ะ ลองลิสตอมดูดิ ฟอสปาล์มครับโอ้โหตบหน้าฉาดใหญ่เลยอือหือติดชา อ่ะลิสตอมครับ น่าจะตายแล้วน่ะ เรียบร้อยครับ อี พี เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวเก็บไว้ตรงนี้ดีกว่าเนอะ โอเค มา เลเวลสิบเก้าแล้วครับโอ้โห speed สูงมากครับสำหรับคาชินะโคตรเก่งนะว่าเก่งมากอ่ะถึง speed จะต่ำก็เถอะนะ แต่สูงอยู่อ้าวได้ท่า Swagger มาครับ เออจะใส่มาทำไมวะเนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ท่าพวกนี้ดีอยู่แล้ว โอเคไม่เอานะครับ Swagger เป็นท่าโยยุนะครับทำให้ attack ของอีกฝั่งหนึ่งเพิ่มสองระดับแล้วก็ติดมึน อ่ามาดูกันครับอีกตัวหนึ่งเจอตัวอะไรเอ่ย อ้าว ไปใครชนะ อืมต้องเช็คนะครับว่ามันท่าอะไรอ่ะลองโบ๊ทดูครับ แมกนิจูด อืม อ้าวติดชา เอาใหม่เอาใหม่อ่ะตีใหม่ตีใหม่ เองจะออกกี่เลขคาชินะก็ไม่ตายเว้ย defense เขาสูงมาก ติดชา สองรอบแล้วนะคาชินะ อ๋อท่าไฟฟ้านี่มันติดชาเลยไงฟอสฟาร์มใส่ครับ ไม่เท่าไหร่โบ๊ะไหมครับ ไม่ช็อตได้ด้วย ธาตุอะไรเอ่ย ธาตุธรรม ไม่แพ้นี่หว่า ไม่แพ้ไฟฟ้าธาตุอะไรวะ ไม่ได้ถือว่าเก็บเวลให้กับคาชินะไปแล้วกัน โอ้โหแล้วมันต้องวิ่งยาวด้วยไงอ่ะมีตัวอื่นไหม มันมีตัวเดียวเหรอ เมื่อกี้เราโชคดีหรือเปล่าวะเจอเจอพูชีนก่อนอ่ะวายคาชินะ ออกลิสตอมเลยแล้วกันจะได้แบบตายแน่นอน แมกนิจูดออกเลขสี่ อ่ะลิสตอม ไม่พายุหมุน เลเวลค่อนข้างเยอะนะครับสิบสองเนี่ย ถ้าเทียบกับตรงนู้นเลเวลอะไรเองเออหกเจ็ดเอง อี พี เยอะกว่าหน่อยนึงประมาณห้าสิบได้ อ่ะเจออีกแล้วครับ เฮ้ยไม่มีตัวอื่นเหรอวะเริ่มเบื่อขี้หน้าพวกเองแล้วนะเว้ย หรือว่าจะมาอ้อนวอนมาอ่อย เอ้ยจับเราด้วยสิเราอยากเข้าทีมเอาไปงำกด Nature Power เฉยเลยโคเวทครับ อืมอ่ะ Nature Power ครับออก Seed Bomb อืมเป็นไง ไม่แพ้พืช ก็แรงอยู่เหมือนกันอ่ะ Seed Bomb รอบนึงแล้วกัน เราไม่มีของให้นายหรอกนะ อ่ะ Seed Bomb ครับ โอเคเรียบร้อยครับโอคลิด้วย เย่ ร้อยห้าเจ็ด นะ ยัง มันยังเจออีก อืมภูชีนนายหินใช่ไหม นายหินใช่ไหม เอาไปเลย นี่ Nature Power Seed Bomb ครับอู้ Base Kick มีด้วยเหรอวะ อ่ะ Seed Bomb ครับ เมื่อกี้เห็นแค่ Stealth Rock แล้วน่ะ โอเคเรียบร้อยครับ ทำไมเจอแต่โปเกมอนที่แบบเปลี่ยนร่างนานๆวะไปโผล่นู่นอีทีก็สี่สิบอ่ะอ่ะ มาอีกคนนึง เฮ้ยลืมแก้ชา อืมใครชนะติดชาอยู่เนี่ย มีสองตัวครับ นิโดรัน โอเค อ่ะ Nature Power แล้วกัน Leaf Storm ครับ อ้าว พี่แกก็มี Leaf Storm เหมือนกัน เอ้ย เอ้ย ไม่เท่าไรเว้ย มา เอาไปเลย Earthquake แพ้ดินใช่ไหม แพ้ดินใช่ไหม อ้าว ไม่ใช่ เหมือนจะใช่ อ้าว ตายครับ ตายอยู่ดีครับ เจอ Earthquake เข้าไป ร้อยหกหกครับ เทนตะคู่ เปลี่ยนเลยครับ กลัวตาย อ่ะ งั้นเปลี่ยนเป็นน็อปครับ มาน็อป น็อปค่อนข้างท่าไม่ค่อยมีนะเนี่ย เออ เราคงจะไม่เจอครับ ตอนที่เรากด surf แล้วก็ไปตรงทะเลอะไรอย่างเงี้ย จะไม่เจอพวกแมงอะไรแล้วเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นตัวอื่นแทน ตอนเล่นนี่แบบโคตรเกรียนอ่ะ เจอแต่อะไรเนี่ย เจอเทนตาคู เทนตาคู เฮ้ย Special Lens โอ้ ท่า signature ของใครนะ พาวเกียร์ป่ะ เออ พาวเกียร์ ป่าเกียร์มา นี่ป่าเกียร์มาสอนวิธีการใช้ให้กับเจ้าตัวพวกนี้เหรอ เวรกรรม แม่งกันน้ำด้วย ลดความแม่นยำครับ Special Lens โอ้ อืมตกใจ ตกใจ เห็นแม่งเหมือนรถหวบเลยอะ อะไรวะ อ่ะ ขอให้ถ่ายดูครับ เอ้ย เพอร์ลิสซอง แม่งมีแต่ท่าแบบ น่ากลัวจังวะ สาม turn นะฮะ จะถึงแก่ความตาย อ่ะงั้นแองซิเซอร์ต่อครับ เออ ยังครับ มันยังเหลือหนึ่ง Special Lens ไม่โดนครับ อืม สบายแล้วชนะแล้วล่ะ นึกว่าจะเห็นท่าอีกสองท่าเนี่ย มันจบ turn ก่อนเว้ย บทเพลงนรกอะไรอ่ะ ไม่ถึงรอบนั้นหรอกนะ โอเคครับ น็อปได้ครับ สามร้อยสามสิบเจ็ด ครับ นับว่าเยอะเลยทีเดียว โอเค หมดแล้วสินะ โปเกบอลครับ มา ได้ ที เอ็ม สามสิบเจ็ด ครับ รีไซเคิลครับ เป็นท่าที่จะเอา item ที่ถูกใช้ใน turn นั้นน่ะ เอ้ย ในเกมนั้นน่ะ เอากลับมาใช้ได้อีกรอบหนึ่ง ซึ่งเหมาะเอาไว้ใช้กับพวกท่าเบอร์รี่ เอ้ย พวกกินเบอร์รี่ อะไรอย่างเงี้ย อืม โอเค งั้นเรามาจบคลิปกันเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับถนนหมายเลข สามสิบห้า ใช่ไหม น่าจะ สามสิบห้า นะ แล้ววันนี้นะฮะ เราก็ได้เพื่อนตัวใหม่นะครับ ชื่อว่าพูชีนะครับ ก็คือบาทอนั่นเอง ก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนเลเวลเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะมีช่วงหนึ่งอยู่ผมจะเก็บเลเวลให้กับเด็กๆในบล็อกนะครับ แล้วก็เก็บเลเวลให้กับอันเท่าเทียมหน่อย เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยอาจจะมีศพก็ได้ ผมรู้สึกว่าสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีว่าน่าจะมีสักศพหนึ่งในหกตัวนี้ แต่พยายามจะไม่ให้มันตายนะ แค่สังหรณ์ใจเฉยๆ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็จบลงแล้วครับ ในถนนหมายเลขเส้นนี้นะครับ เอาละใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเราไว้เจอกันใหม่ครับใน part หน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับไลล่าผมมาทำไมนะ